สวัสดีจ้า พี่ๆแม่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้ป้าแมวมาสวัสดี วันหยุดกันนะคะ พักผ่อนดูบอนสีสวยๆกันนะคะ เอฟ ซี วันนี้ป้าแมวก็มีบอนสีไม่มากนะคะ มาแบ่งปันเนาะอ่ะที่พี่ทุกท่านสั่งป้าแมวมานะคะป้าแมวก็ส่งวันจันทร์ครบทุกท่านนะคะ เพราะวันเสาร์เนี่ยไปรษณีย์ทำการครึ่งวันค่ะทางบ้านป้าแมวเนาะทำเป็นการเหมือนกับเร่งตัวเองไปนะคะ ก็ซึ่งวันจันทร์ก็ส่งได้เนาะ ค่ะป้าแมวก็ขอเป็นการส่งวันจันทร์นะคะ เอฟ ซี ก็จะ ดูการคัดต้นไม้ เพราะว่าที่พี่ๆสั่งต้นไม้บ้านคุณยายมาน่ะ ที่ป้าแมวไม่ส่งวันเสาร์เพราะอะไร เพราะว่าบอนของคุณยายอยู่ในตู้ ป้าแมวต้องเอาออกมาพัก ข้างนอกตู้ก่อนนะคะ พัก พักไว้ก่อนอย่างน้อยวันหนึ่งหรือสองวันนะคะ เพื่อให้เขายืนต้นได้แล้วก็ให้เขารับอากาศข้างนอกก่อนนะคะ ให้เขารับรู้อากาศข้างนอกก่อนนะคะ แต่ป้าแมวก็เลือกต้นที่แข็งแรงออกมาส่งให้ เอฟ ซี นะคะ คัดออกมาให้เขายืนต้น ให้เขาตั้งให้ได้ให้เขาได้อากาศข้างนอกอะค่ะพูดง่ายๆเพราะว่าอยู่ในตู้คือมันอบ มาข้างนอกก็เหมือนทุกคนบอกเหมือนเหมือนเหมือนก้านแบะบ้างอะไรบ้างป้าแมวคือไม่ใช่คือ ถ้าเรารีบเอาออกมาเลยอะก้านมันก็เหมือนล้มนะคะ เอฟ ซี ฉะนั้นไม้ทุกต้นที่อยู่ในตู้อะเราต้องเอาออกมากลางคืน ออกมากลางคืนแล้วก็ ทิ้งไว้หนึ่งคืนแล้วก็อีกหนึ่งวันนะคะป้าแมวก็จะจัดส่งให้ เอฟ ซี เนาะก็จะได้ เอฟ ซี ท่านจะได้ได้หายสงสัยเนาะเอ๊ะทำไมป้าแมวในเมื่อ ฉันก็โอนตังให้ป้าแมวแล้ว ในบอกว่าป้าแมวว่าจะส่งให้ปลายทางนี่นะคะป้าแมวก็ยืนยันว่าส่งให้ครบทุกท่านนะคะ เป็นแบบนี้ค่ะบอนอยู่ในตู้ป้าแมวต้องเอาออกจากตู้มาก่อน ตกเย็นป้าแมวก็ไปเอาบอนออกจากตู้นะคะ วันเนี้ย เมื่อวานเนี้ยป้าแมวได้ออกจากตู้แล้วค่ะ ตอนเย็นนะวันนี้วันเสาร์ป้าแมวก็อยากให้บอนมันยืนต้น ยืนคือยืนตั้งต้นให้ให้แข็งสักหน่อยหนึ่งเนาะแล้วป้าแมวก็เอามาแพ็คแล้วก็ส่งให้ เอฟ ซี นะคะแล้วถึง เอฟ ซี ก็คือ ต้นมันจะตั้งไปสวยเลยนะคะ เอฟ ซี นี่นะคะ คือเหตุผลของป้าแมวที่ว่า ยังไม่ส่งให้ เอฟ ซี แต่ป้าแมวไม่เคยดองดองบอนสีนะคะ เนื่องจากว่าถ้าป้าแมวส่งไม่ทันป้าแมวก็จะบอกว่าป้าแมวส่งไม่ทันเนาะป้าแมวจะบอก เอฟ ซี ทุกท่านนะคะค่ะป้าแมวฝากเบอร์ป้าแมวก่อนจ้านี่นะคะ เบอร์ป้าแมวจ้า โทร add ไลน์หาป้าแมวได้นะคะ พี่ๆแม่ๆนี่นะคะอ่ะเดี๋ยวป้าแมวพามาดูบอนเลยค่ะ วันนี้ ถ้าท่านได้สั่งไว้เมื่อวานแล้วก็จะซื้อเพิ่มก็ไม่ต้องเสียค่าส่งนะคะ ยังยังนะดื้อแล้วค่ะดื้อแล้วดื้อแล้ว ปลายทางก็เจ็ดสิบบาทเหมือนเดิมนะคะบอนป้าแมวเนี่ยมีหลักสามสิบบาทสี่สิบบาทนะคะ เอฟ ซี นะคะ วันนี้นะมีสามสิบบาทสี่สิบบาท แล้วก็มีเจ็ดสิบบาทนะคะ เดี๋ยวป้าแมวพามาดูเจ็ดสิบบาทก่อนค่ะ เป็นมหาชัยที่ป้ายสวยๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆนี่นะป้ายสวยๆแบบนี้เลยนะคะ อยู่ในกระถางห้านิ้วค่ะ เอาไปราคาเจ็ดสิบบาทนะคะเจ็ดสิบบาทจ้ะ อันนี้หงเหมราชค่ะ อยู่ในกระถางเนี่ยมีสี่ต้น สี่ต้น อันนี้พิเศษหน่อยเนาะหงเหมราชนะคะ อ่ะป้าแมวขอกระถางเดียวนะคะ มีเก้าสิบบาท อยู่กระถางเดียวค่ะ หงเหมราชนะคะ มีสี่ต้นจ้ะ อันนี้แพงกว่าเขาหน่อยเนาะวันนี้ ต่อมา ด้านนี้เป็นยักษ์อินทรชิตหน้าทองค่ะเวลากัดสีมาเขาจะสวยมากนะคะในกระถางนี้มีสองต้นนะ ในกระถางนี้มีสองต้นค่ะอันนี้เอาไปเจ็ดสิบบาทเดี๋ยวพี่ๆว่าเอ๊ะเมื่อวานนี้ป้าแมวก็ไลฟ์อินทรชิตหน้าทองเป็นร้อยหนึ่งคืออันนั้นไซส์ไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่เขากัดสีมาแล้วเนาะอันนี้ยังไม่กัดสีนะคะแต่สีก็เขาก็มาแล้วนะคะใบเขาเริ่มกัดสีมาแล้วในกระถางนี้ก็มีสองต้นจ้ะเอาไปเจ็ดสิบบาทจ้ะ ต่อมาเป็นไก่ทองประเสริฐค่ะในกระถางนี้มีสองต้นเหมือนกันค่ะ เอาเจ็ดสิบบาทเท่ากันนะคะมีอยู่สองกระถางนะคะไก่ทองประเสริฐจ้ะ นินอายาลาค่ะ นินอายาลาเนี่ยเป็นบอนที่โตแล้วสวยนะคะกับ อ่า ขุนรัตนาวุฒิอีกต้นหนึ่งนะคะสวยจ้ะนี่นะคะ เอาไปเจ็ดสิบบาทนะคะมีกระถางเดียวนะนินอายาลาค่ะ มาด้านนี้ค่ะวิจิตรจินดาค่ะ เจ็ดสิบบาทจ้ะ หลวงพ่อพูนกัดสีสวยๆมาแบบนี้แล้วค่ะพี่ๆนี่นะคะ เอาไปห้าสิบบาทนะคะมีสองกระถางนะจ๊ะมีสองกระถางจ้ะ หมดแล้วนะคะรุ่นนี้ไม่มีแล้วนะ จ้ะ มาด้านนี้ค่ะโวคาโนโวคาโนเอาไปสี่สิบบาทค่ะมีกระถางเดียวจ้ะเปิดด่างมาสวยๆแบบนี้เลยสี่สิบบาทนะคะ รักเอยค่ะมีกระถางเดียวจ้ะเอาไปสี่สิบบาท พรหมพิมาน สี่สิบบาทจ้ะ ด้านนี้ป้าแมวจำชื่อไม่ได้ว่าเป็นเป็นตับจังหวัดนะคะใช่ จังหวัดระยองหรือมุกดาหารหรือเปล่านะคะน่าจะเป็นมุกดาหารไหมต้นนี้นะมีกระถางเดียวนะคะพี่ๆขอห้าสิบบาทนะคะนี่นะคะเอาไปห้าสิบบาทค่ะ มาด้านนี้ค่ะก้านแดงแดงนะคะพรหมฤาษีนะคะพี่ๆนี่นะ ขออยู่ที่ มันเหลืออยู่สองกระถางแล้วค่ะเอาไปกระถางละสามสิบบาทจ้ะนะคะไม่ว่ากันเนาะมีสองกระถางแล้วนะคะพี่ๆจะรับ ก็ได้นะคะมีสองกระถางค่ะหมดแล้วนะคะรุ่นนี้ไม่มีแล้วจ้ะ ต่อมาเป็นปลาบุญจิ้นค่ะมีสองกระถางค่ะ กระถางละสามใบนะคะกระถางละสามใบนะ เอาไปกระถางละสามสิบบาทจ้ะ นี่นะคะ ชายชนนี่นะคะแดงแบบนี้นะคะ ไม่ใช่เบบีนะคะนี่ป้าแมวตัดใบเขาทิ้งเนาะก็เลยให้เขาแทงหลอดออกมาใหม่เอาไปสามสิบบาทนะจ๊ะ มีอยู่ห้าต้นนะคะสามสิบบาทนะมีห้าต้นจ้ะ สีกาญจนาป้ายสวยๆแบบนี้เลยค่ะเอาไปสี่สิบบาทจ้า มีกระถางเดียวจ้ะ สร้อยสังวานเวลาโตมาจะเป็นใบกลมนะคะแล้วก็จะมีจุดเม็ดขาวๆอยู่ในใบนะคะสร้อยสังวานนะจ๊ะ เอาไปสี่สิบบาทจ้ะ เหลืออยู่สามกระถางค่ะสร้อยสังวานนะจ๊ะ มาด้านนี้ค่ะ หยาดฝนนะคะมีอยู่สามกระถางค่ะกระถางละสองต้นนะคะกระถางละสองต้น ขอกระถางละ สามสิบบาทจ้ะหยาดฝนนะคะ ต่อมาเป็นสีปาดค่ะกัดสีสวยๆแบบนี้เลยเห็นไหมคะพี่ๆใบเขาจะเรียวยาวแหลมแบบนี้เลยนะคะสีมาแล้วนะนี่นะคะสีมาแล้วสีปาดนะคะซื้อไปรวมฟอร์มกอได้เลยนะคะป้าแมวขอกระถางละสี่สิบบาทจ้ะมีอยู่สี่กระถางจ้ะสีปาดนะคะ ม้าแก้วค่ะม้าแก้วม้าแก้วเหลืออยู่สองกระถางนะคะเอาไปกระถางละสามสิบบาทจ้ะ เหลืออยู่สองกระถางค่ะกระถางละสามสิบบาทจ้ะ มาด้านนี้ค่ะยักษ์สิงหนนะคะเวลากัดสีมาจะสวยมากนะคะยักษ์สิงหนเนาะเอาไปห้าสิบบาทนะคะในกระถางมีสองต้นนะคะมีสองต้น แล้วก็ทศกัณฐ์ค่ะนะคะตระกูลยักษ์นะคะนี้ กัดสีมาแล้วนะคะในกระถางนี้ก็มีสองต้นค่ะ ป้าแมวขอห้าสิบบาทจ้ะมีกระถางเดียวนะทศกัณฐ์นะคะ ไม่มีแล้วนะคะถางเดียวค่ะ ต้นนี้ก็ ชื่อว่ายักษ์อีกต้นหนึ่งเอยักษ์ไปไหนชื่อไปไหนหายอ่ะต้นนี้ผ่านนะคะจำชื่อไม่ได้ หรือพี่ๆจะรับก็ได้นะคะต้นนี้นะยักษ์จำชื่อไม่ได้เดี๋ยวป้าแมวไปดูชื่อให้นะคะ เอาไปห้าสิบบาทเท่ากันนะ มาด้านนี้ค่ะลมแรงนะคะบ้านป้าแมวตอนนี้ลมแรงแล้ว อันนี้ตะกตะ อ่ายักษ์อีกต้นหนึ่งนะคะ ยักษ์ปักหลันค่ะพี่ๆยักษ์ปักหลันนะคะเขาจะออกป้ายขาวนะคะยักษ์ปักหลันนะเดี๋ยวเขาก็สีก็เขาจะกัดออกมาขาวๆนวลๆจะสวยนะคะ ค่ะขอห้าสิบบาทจ้ะมีกระถางเดียวค่ะยักษ์ปักหลันนะคะ แล้วต่อมาด้านนี้ค่ะนี่อสูรอินทานะคะจะกัด สีแดงสวยมากเลยนะคะอสูรอินทานะ เอาไปกระถางละสี่สิบบาทจ้ะมีอยู่สามกระถางนะคะมีอยู่สามกระถาง ต่อมาเป็นกูเปรันค่ะกูเปรันเนี่ยใบเขาจะผิด แปลกกว่าต้นอื่นนะคะใบเขาจะเป็นหยักๆแบบนี้ค่ะกูเปรันนะคะขอกระถางละห้าสิบบาทนะคะเวลาเขากัดสีมาเขาจะสวยมากค่ะเวลาไม่กัดสีเนี่ยเขาจะกัดนานนานนะคะพี่ๆยักษ์กูเปรันนะคะ ขอห้าสิบบาทจ้ะ ธิดาสวรรค์นะคะมีสองกระถางค่ะ มีสองกระถางแล้วนะคะกระถางละสามใบนะคะกระถางละสามใบเอาไปสี่สิบบาทนะจ๊ะพี่ๆต่อมาด้านนี้ค่ะ ต้นนี้ในกระถางนี้มีสองต้นนะคะป้าแมวเรียกว่าล่มโพนะคะไม่ใช่นางเกาสุริยานะนี่ร่มโพนะคะ ร่มโพเขาจะออกเป็นใบกลมและเป็นรูปหัวใจนะคะ ในกระถางนี้มีสองต้น ขอเจ็ดสิบบาทจ้า มาแล้วค่ะที่พี่รอ ป้าแมวสีแดงๆป้าแมวเหลืออะไรบ้างนะคะนี่แดงแดงนะคะนางพิ้วค่ะพี่ๆนางพิ้วนะคะเหลืออยู่สามกระถางค่ะนางพิ้วนะ สามกระถางเอาซื้อไปรวมฟอร์มกอได้เลยนะคะเอาไปกระถางละสี่สิบบาทจ้า มาด้านนี้ค่ะพระนารายณ์นะคะพระนารายณ์ในกระถางนี้มีสองต้น ป้าแมวขอห้าสิบบาทนะคะพระนารายณ์จ้า แล้วก็ด้านนี้ค่ะนี่นะคะ มีสองต้นนะคะ อันนี้เป็นหนุมานออกศึกนะคะสองต้นค่ะเอาไปสี่สิบบาทนะคะสี่สิบบาทจ้ะ ต่อมาเป็นกวนอูนะคะพี่ๆกวนอูในกระถางนี้มีสองต้นนะคะ สองต้นทุกกระถางนะคะ เอาไปกระถางละสี่สิบบาทจ้ะไปเลี้ยงฟอร์มกอได้เลยนะคะกวนอูนะพอเราแตกกอมาเธอจะสวยมากนะคะ แล้วต่อมาเป็นฮองเฮาค่ะฮองเฮาฮองเฮาเหลือกี่กระถางเนี่ยเดี๋ยวป้าแมวดูก่อน อันนี้ฮองเฮานะคะนี่นี่ค่ะฮองเฮานะคะมีในกระถางนี้มีสองต้นค่ะเอาไปสี่สิบบาทจ้า มาด้านนี้ค่ะหนุมานสืบมะคาเขาจะออกป้ายชมพูนะคะหนุมานสืบมะคาเนาะ หนุมานสืบมะคาป้าแมวขอห้าสิบบาทนะจ๊ะ แล้วก็ยังมีหนุมานอาสาค่ะ เออเหลืออยู่ต้นเดียวค่ะเนี่ยจ้ะ สีกำลังมาเนาะ ต้นเดียวนะคะ เอาไปห้าสิบบาทจ้ะมีต้นเดียวจ้ะ มาด้านนี้นะคะพี่ๆนางเกาสุริยานะคะเป็นบอนเก่าเนาะนี่นะคะ เป็นบอนเก่านะคะเอาไปกระถางละสามสิบบาทจ้ะนางเกาสุริยานะคะเหลืออยู่สองกระถางค่ะ แล้วมาด้านนี้ค่ะธิดาสวรรค์ค่ะธิดาสวรรค์ออกใบคือจะสวยมากๆเลยนะคะธิดาสวรรค์จะใบใหญ่นะคะ มีมาให้สองกระถางค่ะไปกระถางละสามสิบบาทนะจ๊ะธิดาสวรรค์นะคะ หงดารุณค่ะเหลืออยู่กระถางเดียวสวยมากๆเลยนะคะสีมาแล้วเอาไปสี่สิบบาทจ้า มาด้านนี้ค่ะพิกุลทองค่ะ พิกุลทองเหลือกระถางเดียวจ้ะเอาไปสามสิบบาทนะคะ ส่วนชายชนของป้าแมวเนี่ยมีสองต้นในกระถางเนี่ยนะคะมีสองต้นนะคะนี่นะคะหลอดใหม่มาแล้วสองต้นแบบนี้ป้าแมวขออยู่ที่เจ็ดสิบบาทนะจ๊ะ พี่ๆเอาไปอัพกระถางเป็นกระถางหกได้เลยนะกระถางหกกระถางแปดได้เลยนะคะเนี่ยนะ ต่อมาเป็นเจ้าสาวสวยๆแบบนี้ค่ะเจ้าสาวนะคะ ขอห้าสิบบาทจ้า นะคะไซส์สวยนะคะห้าสิบบาทจ้า มาด้านนี้ค่ะขุนรัตนาวุฒิค่ะพี่ขุนรัตนาวุฒิเนี่ยเก็บได้เก็บเลยนะคะ นี่นะคะอันนี้มันเป็นจอมของป้าแมวเนาะเนี่ยเขาจะกัดส้ม เขาจะกัดมากกว่านี้นะคะนี่จอมันเพิ่งมันเพิ่งเกิดมานะ เพิ่งเกิดมาเขาจะกัดส้มส้มสวยนะคะเนี่ยออกออกส้มๆแบบนี้ทั้งใบเลยนะคะ แล้วกระดูกเขาก็จะออกดำๆนะนี่นะคะขุนรัตนาวุฒินะคะอันนี้สีเริ่มมาแล้วนะคะเนี่ยสีออกส้มๆมาแล้วเนาะนี่นะคะมีมีสองกระถางนะคะเอาไปกระถางละห้าสิบบาทจากขุนรัตนาวุฒินะคะ ค่ะวันนี้ป้าแมวก็มีบอนสีเท่านี้ค่ะ พี่ๆชอบบอนสีอะไร โทร add ไลน์หาป้าแมวได้นะคะ ขอขอบคุณทุกท่านค่ะ สวัสดีจ้า